วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เห็นกันบ่อยมากเลยนะครับ ร้านสะดวกซักแฟรนไชส์ในไทยเนี่ย คือมันเติบโตเร็วมากจริง
ใช่ค่ะ เป็นธุรกิจที่แบบกำลังมาแรงมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้
ๆ ครับ เรามีข้อมูลหลายด้านเลย ทั้งภาพรวมตลาดกลยุทธ์การเลือกแบรนด์ การแข่งขัน ก็คืออยากจะมาเจาะลึกให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยว่าโอกาสความท้าทายมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ คือที่มันบูมมาก ๆ เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองนะคะ สมัยนี้ แบบเร่งรีบใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีเวลาหรืออยู่คอนโด อยู่หอพัก พื้นที่น้อยอะไรแบบนี้
อืมฮึครับ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยกระทบเศรษฐกิจเท่าไหร่ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างทนทานนิดหนึ่ง คือยังไงคนก็ต้องซักผ้าเนาะ
ครับผม ตัวเลขก็น่าสนใจนะครับข้อมูลล่าสุดนี้บอกว่าตลาดมูลค่าเป็นหมื่นล้านเลย
ค่ะ ปี 2568 นี่เขาว่าสูงถึง 1.6 หมื่นล้านบาทเลยนะคะ
โห
แล้วก็ยังโตต่อเนื่องปีละ 20-30%นะคะ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย เขาคาดการณ์กันว่าอีกไม่นานอาจจะมีถึง 9,000 ร้านทั่วประเทศเลยเหรอครับ
มีการคาดการณ์แบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ในอีกประมาณ 6-7 ปีข้างหน้านี่แหละค่ะ
พอโตเร็วขนาดนี้การแข่งขันก็คงดุเดือดน่าดูเลยสิครับ
ดุเดือดมากค่ะ มีทั้งแบรนด์นอก แบรนด์ไทย แบรนด์ใหญ่ ๆ ระดับโลกก็ลงมาเล่นเองเลย อย่าง LG จากเกาหลีใต้ก็มาเปิดร้าน concept store ที่ไทยเป็นที่แรกในโลกเลยนะคะ ชื่อ LG Laundry Crew
อ้าวเหรอครับ ไม่ใช่แค่มาขายเครื่องอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ หรืออย่าง Haier จากจีนก็จับมือกับเจ้าตลาดอย่าง Ottery Wash and Dry
อ๋อ Ottery นี่เห็นบ่อยมากครับ สาขาน่าจะเยอะสุดแล้วมั้งครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ Ottery มีเกิน 1,250 สาขาแล้วนะคะ คนใช้เป็นล้านเลย แล้วก็ขยายไปกัมพูชาลาวแล้วด้วย
โห แสดงว่าการแข่งขันนี่ไม่ใช่แค่ในไทยแล้ว มีระดับภูมิภาคเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องค่ะ นอกจาก Ottery มีอีกเยอะเลยค่ะ Wash and Joy Wonder Wash Laundry Bar 24 Wash เยอะมาก แต่ละเจ้าก็ชูจุดเด่นต่างกันไป
แล้วปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่คนอยากลงทุนต้องดูเนี่ย นอกจากเรื่องเงินก้อนแรกที่เห็นว่าราวๆล้านถึง3ล้านครึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะ เงินลงทุนเป็นเรื่องแรกเนาะแต่ที่สำคัญไม่แพ้กันคือเครื่องซักอบผ้าค่ะ อันนี้คือหัวใจเลย ต้องเป็นเครื่องเกรดอุตสาหกรรมนะคะ industrial grade ถึงจะทน
อ๋อ คือต้องรองรับการใช้งานหนัก ๆ ได้จริง
ใช่ค่ะ เพราะถ้าเครื่องเสียบ่อยๆ ลูกค้าก็ไม่ happy ร้านก็เสียชื่อไปอีก พวกแบรนด์อย่าง Electrolux Speed Queen Primus ที่เขาใช้กันเยอะๆ ก็เพราะเรื่องความทนทานนี่แหละค่ะ
ครับ แล้วเรื่องชื่อเสียงแบรนด์กับพวกระบบช่วยเหลือต่างๆล่ะครับสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากค่ะ แบรนด์ที่แข็งแกร่งก็ช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือการตลาดเนาะ แต่ระบบสนับสนุนเนี่ยคือตัวช่วยสำคัญเลย ตั้งแต่การช่วยดูทำเล ออกแบบร้าน วางแผนการตลาด หรืออย่างพวก call center 24 ชั่วโมง ทีมช่างซ่อมที่มาเร็วๆ อันนี้ช่วยลดภาระเจ้าของได้เยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่อยากได้เป็น passive income อะค่ะ
อือหือ จริงด้วยครับ แล้วพวกค่าธรรมเนียมต่างๆล่ะครับ Franchise fee royalty fee marketing fee อะไรพวกนี้ต้องเปรียบเทียบกันละเอียดเลยใช่ไหมครับ
ต้องดูในสัญญาดีๆ เลยค่ะ แต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกัน บางเจ้าอาจจะฟรีค่าแฟรนไชส์แต่เก็บค่าการตลาด หรือไม่เก็บ royalty fee รายเดือน อย่าง Wash and Joy อาจจะฟรีค่าธรรมเนียมบางอย่าง มีประกันเครื่องด้วย หรือ Laundry Bar นี่ประกันเครื่องตั้ง 5 ปี แต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขอื่น หรือ Code Clean ที่ใช้เครื่อง Blue Whale อาจจะให้ตู้ขายของอัตโนมัติฟรี ไม่เก็บ GP แต่ก็ต้องดูรายละเอียดอื่น ๆ ประกอบค่ะ
ครับผม คือต้องดูให้ครบทุกมุมจริง ๆ
ใช่ค่ะ ต้องดูว่าโมเดลไหนเหมาะกับเราที่สุด
และเดี๋ยวนี้เรื่องเทคโนโลยีอย่างการมีแอปของตัวเองก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ อย่างที่เห็น Ottery หรือ 24 Wash ก็มี
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดแข็งที่สำคัญขึ้นเรื่อย ๆ ในยุคนี้เลย ทั้งช่วยให้เจ้าของบริหารร้านง่ายขึ้น ดูข้อมูลได้ตลอดเวลา แล้วก็อำนวยความสะดวกลูกค้าด้วย พวกระบบสมาชิกสะสมแต้ม จ่ายเงินออนไลน์อะไรพวกนี้
ฟังดูแล้วปัจจัยที่จะทำให้รอดหรือไม่รอดนี่มันซับซ้อนกว่าแค่มีเงินกับมีเครื่องดีๆ เยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ทำเลดียังไงก็ยังสำคัญ ใกล้ชุมชน คอนโด หอพัก แต่ต้องเข้าใจลูกค้าด้วย ว่าเขาต้องการอะไร ปัญหาเขาคืออะไร pain point แล้วเราแก้ได้ไหม เช่น ร้านสะอาดไหม เครื่องพอหรือเปล่า มีบริการอะไรเสริมบ้าง
อือฮึ
ส่วนที่ไปไม่รอดส่วนใหญ่ก็เพราะวางแผนไม่ดี คำนวณต้นทุนพลาด ทำเลไม่ได้จริง ๆ หรือบางทีก็สู้การแข่งขันไม่ไหว หรือมีปัญหาเรื่องการดูแลรักษาเครื่องในระยะยาว อันนี้ก็เป็นต้นทุนที่ต้องคิดเผื่อไว้เยอะ ๆ เลยค่ะ
ครับ สรุปก็คือธุรกิจร้านสะดวกซักแฟรนไชส์เนี่ย โอกาสโตมีจริง สร้างรายได้ดีได้จริง แต่มันก็ไม่ได้ง่าย ต้องศึกษาดีๆ เปรียบเทียบเยอะๆ เลือกแบรนด์ที่ใช่ ทำเลที่เหมาะ แล้วก็ต้องบริหารจัดการให้เป็นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ต้องพิจารณาให้รอบคอบจริง ๆ ค่ะ ถึงจะคุ้มค่าในระยะยาว
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมาก ๆ เลยครับวันนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย สุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ ในวันที่ตลาดมันแข่งกันดุเดือดขนาดนี้ มีผู้เล่นรายใหญ่เต็มไปหมดแน่อะไรจะเป็นกลยุทธ์ใหม่ ๆ หรือบริการเสริมที่มันนอกเหนือไปจากเรื่องราคา หรือยี่ห้อเครื่องซักผ้า ที่จะทำให้ร้านเล็ก ๆ หรือผู้ลงทุนหน้าใหม่ สามารถสร้างความแตกต่างโดดเด่น และก็มัดใจลูกค้าได้จริง ๆ ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ